ความวุ่นวายโกลาหลในสนามมวยลุมพีนีในอดีตนะครับ เมื่อวันที่ 26 มกราคม ปีพุทธศักราช 2531 คนไทยทั้งชาติต่างตั้งตารอคอยศึกสายเลือดศึกป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 7 ของแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยก็คือเขาทรายแกเล็กซี่ ซึ่งพบกับนักชกนะครับจากชาติเดียวกัน ก็คือก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ ตลอดการชกทั้ง 12 ยกเป็นไปอย่างน่าเบื่อหน่าย เพราะว่าแชมป์โลกเขาทรายไล่ต้อนไล่ชกอยู่ข้างเดียว ในขณะที่ผู้ท้าชิงเอาแต่หนีราวกับตัวเองมีคะแนนนำ ส่วนทางด้านแฟนมวยซึ่งชินชากับระบบการให้คะแนนแบบมวยไทย ก็คือรูปมวยสวยจึงเทราคาไปที่ผู้ท้าชิงหมด จนการชกครบ 12 ยก บางรายจ่ายเงินกันไปแล้วเพราะชินกับการให้คะแนนแบบมวยไทย เขาทรายเองกับทีมงานก็มีสีหน้าไม่ค่อยดีเมื่อครบยก ในขณะที่ผู้ท้าชิงกอดทีมงานร้องห่มร้องไห้ดีใจ ที่จะได้เป็นแชมป์โลกเสียที ในขณะที่ช่างภาพและผู้ไม่เกี่ยวข้องต่างกรูขึ้นไปบนเวทีเป็นที่โอลหม่าน ในขณะที่กรรมการรวมคะแนนอยู่นั้น ก็มีบุคคลหนึ่งส่งซิกขึ้นมาหานะครับ แล้วก็คือนิวัฒน์ ดอกสุวรรณวัฒน์ว่าชนะแล้วเท่านั้นแหละนะครับ ทีมงานของเขาทรายก็แบกเขาทรายนะครับ ขึ้นบนบ่าชัยโยโห่ร้องท่ามกลางความงุนงงของฝ่ายผู้ท้าชิง ในขณะที่แฟนมวยทั้งหลายต่างตะโกนขี้โกงขี้โกง เกิดความโกลาหลขึ้นพอสมควร ชนิดเกือบมีเหตุร้าย จนโฆษกวิเชียร นีลิกานนท์แทบจะประกาศคะแนนไม่ได้ สุดท้ายก็ประกาศคะแนนให้เขาทรายชนะเป็นเอกฉันท์ขาดลอยทั้ง 3 เสียง เป็นบทเรียนของเซียนมวยชาวไทยที่ชาชินกับระบบให้คะแนนแบบมวยไทย เพราะกรรมการต่างชาติมองว่าผู้ท้าชิงเอาแต่วิ่งหนีอย่างเดียว แม้ทุกวันนี้ยังมีผู้กล่าวว่าแมตช์อัปยศของวงการมวยโลกไทยอยู่เลยนะครับ